สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแคมป์เป็นเพลง วันนี้เรามาไม่ได้มากางเต็นท์แต่เรามานอนในรถกัน ไม่ได้เจอกันมาน่าจะ สามสี่ เดือนแล้ว เพราะว่าช่วงโควิดแล้วก็เราเริ่มทำงานกันแบบ onsite แล้วด้วยก็เลยไม่มีเวลาเลย ครั้งนี้เราเปลี่ยนแนวมานอนในรถแทน วันนี้เราใช้ Suzuki Swift ก็เป็นเต็นท์ท้ายรถของ Laguna เดี๋ยวให้ดูรอบๆ แล้วเราก็จะใช้เป็นเต็นท์ห้องน้ำเนาะ เต็นท์ห้องน้ำแล้วก็เป็น tarp ของเคชัวตัวเก่า ที่นี่ชื่อมาดาโฮม เป็นรีสอร์ทด้วยที่พักแล้วก็ลานกางเต็นท์อยู่ที่อ่างเก็บน้ำห้วยท่าเคย อำเภอท่าเคย ที่นี่ถูกขนานนามว่าเป็นฟูจิประเทศไทย เพราะอะไร นี่เลย วิวด้านหลัง พอดีวันนี้มาเรามาช่วงบ่ายแล้ว เราก็เลยรีบมา set up ก่อน ได้ที่ตรงนี้พอดีก็ตรงหัวมุมข้างล่าง แต่ตรงเนี้ยเขาจะให้รถมาจอดอาสำหรับนอนได้ก็เฉพาะวันธรรมดาที่ไม่ค่อยมีคนพักกันเนาะ แล้วก็ไม่ค่อยมีใครกางเต็นท์เขาถึงจะอนุญาต แต่ต้องขอเข้ามาก่อนนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นจะเป็นน่าจะเป็นจุดที่ ท็อปสุดของที่นี่แล้วล่ะ ข้างหลังก็จะเป็นนี่ภูเขา ด้านหลังก็จะเหมือนภูเขาไฟฟูจิ เดี๋ยวยังไงเรื่องสถานที่เราจะรีวิวให้ตอนเช้าแล้วกัน เพราะว่าวันนี้นี่ก็สี่โมงแล้ว เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะ จัดการเรื่องอาหารเย็น ก็เหมือนเดิมอาหารเย็นเราก็หมูกระทะง่ายๆ แล้วก็จิบน้ำเก๊กฮวยไป เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูแล้วก็เดี๋ยวช่วงเย็นเก็บบรรยากาศ วิวรอบๆให้ดูแล้วกันครับ เวลาอาหารเย็นแล้ว บรรยากาศตอนเย็นประมาณนี้เลย ถ้าใครมาก็ Google Map ง่ายๆครับ ชมบรรยากาศตอนเย็นไปก่อน บรรยากาศตอนเย็นก็ ประมาณนี้เลย น่ามานะ แนะนำคือจริงๆดูในวิดีโออ่ะ อาจจะไม่สวยเท่าที่ควร แต่มาดูของจริงแล้วโอ้โห บรรยากาศดีรับรองเลยว่า มาแล้วจะชอบแนะนำให้มาวันธรรมดา แล้วก็ มากางตรงนี้เลยตรงนี้ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่ากางเต็นท์ได้หรือเปล่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะจะถามให้แล้วกัน แต่ถ้าให้จอดรถได้กางเต็นท์ก็ก็น่าจะได้นะ แต่ถ้าคนเยอะตรงนี้จะจอดรถนอนไม่ได้นะครับ ยิ่งวันศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยจอดรถนอนไม่ได้ อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าที่มาดาโฮม เมื่อคืนแทบไม่ได้นอนเลย เพิ่งเคยกาไอ้นอนในรถครั้งแรก ไอ้ตัวที่เราใส่ข้างหลังอ่ะ พอเวลาเรามาตีมันก็มันก็จะดังอ่ะนะ สุดท้ายมารู้ตัวอีกทีตีหนึ่งตีสองละก็ปิดฝาท้ายจบนอนได้ลูกนี้ปิดตั้งแต่ช่วงหัวค่ำแล้ว <laughs> รู้เลยว่าคราวหน้านี้ถ้าไปที่ลมแรงๆนี่ข้างหลังนี่ ไม่ต้องใส่ก็ได้นะไอตัวไอตัวผ้าคลุม นี่บรรยากาศตอนเช้าที่นี่ ฝนตกนะแต่ว่าเช้านี้ไม่มีหมอก เช้านี้ไม่มีหมอกเลย อากาศตอนนี้ยี่สิบสามองศา เดือน กันยายน ถ้าเป็นช่วงปลายปีน่าจะหนาวกว่านี้ บรรยากาศดีเชียวตอนเช้า ที่นี่ตกปลาได้นะครับ ปลาเยอะเชียวละ นี่เช้ามาปลาก็ขึ้นเต็มไปหมด ผมก็เอาเบ็ดมาแต่ ตกไม่ได้ คือตกไม่เป็นนั่นแหละ ไม่ใช่ตกไม่ได้แล้วตกไม่เป็น เมื่อคืนก็ แต่เมื่อคืนนอนเร็วเพราะว่าฝนตก หลับไหมเมื่อคืน ภรรยานอนในรถครั้งแรก เช้านี้เมนูง่ายๆ ไข่กระทะ ผมว่าเป็นเมนูอาหารเช้าที่ง่ายๆสุดแล้วล่ะ กับบรรยากาศแบบนี้ที่มาดาโฮม คลิปนี้คงไม่ได้ตัดต่ออะไรมากมาย เพราะว่าไม่ได้เตรียมอุปกรณ์อุปกรณ์อะไรมาเลยนะ เพราะส่วนใหญ่คลิปนี้ก็มือถือล้วนๆเลย เอาว่าดูเป็นบรรยากาศกับเป็นไอเดียใครที่จะมา กางเต็นท์แล้วกันเนาะ อย่างที่ผมบอกเนี่ย บ้านพักมันจะมีด้านบน ด้านบน จะมีเป็นแถบอยู่ มีไม่กี่หลัง แล้วก็บนสุดตรงนู้นก็จะเป็น คล้ายๆเป็นมอเตอร์โฮม เป็น เป็น เป็นบ้าน บ้านรถ เป็นบ้านรถ แล้วก็ลานกางเต็นท์ก็จะมีทางหน้าบ้าน แล้วก็ยาวมาถึงตรงเนี้ย ตรงบันไดที่เป็นบันไดไว้ถ่ายรูปเนี่ย ยาวไปเลย ส่วนตรงเนี้ยที่ผมจอดเนี่ย จริงๆก็ ก็กางเต็นท์ได้นะ ถ้าเกิดข้างบนมันเต็ม แต่ว่ารถจะลงมาไม่ได้ ถ้า ถ้าวันไหนที่คนกางเต็นท์เยอะนะฮะ รถจะลงมาไม่ได้ แต่นี่ผมขอเขาละ ผมก็เลยมาจอดได้ ห้องน้ำที่นี่ เขาแยก ชายหญิง มีทั้ง ที่อาบน้ำ แล้วก็ สุขภัณฑ์ น้ำค่อนข้างแรงเลย ห้องน้ำค่อนข้างดี มีสุขภัณฑ์ มี ที่อาบน้ำ ห้องน้ำชายจะมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ห้อง แล้วก็จะมีโถปัสสาวะด้านหลัง ผู้หญิงก็เท่ากัน ด้านหน้าก็จะมี อ่างล้างหน้าไว้แปรงฟันล้างหน้าตอนเช้า ส่วนของบ้านพักเขาก็จะมีเป็น รถบ้าน ด้านบน แล้วก็จะมี มีเป็น ห้องพัก เรื่องราคา ยังไงติดต่อกับห้องพักโดยตรงดีกว่า ก็มีตั้งแต่ พันกว่าบาท ไม่แพง ก็แล้วแต่ว่าเป็นวันอะไรด้วย ที่จอดรถมีเยอะพอสมควร แต่ว่าลานกางเต็นท์ ลานกางเต็นท์จะอยู่ด้านบนนี้ จอดรถต้องจอด จอดด้านนอกเท่านั้น แล้วก็ขนของขึ้นไป ลานด้านบน คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ